สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะพูดในหัวข้อ ราศีธนูก็มีตาย1คน ดังนี้ครับ ราศีธนูก็มีตาย1คน ดวงชะตาเข้มแข็งแท้ๆเหมือนกัน ตนุลักษ์คือดาวพฤหัส 5 เป็นอุจจพิมุข ตรีโกลัคนา ดาวเสาร์7และราหู8เดิมอยู่ภพวินาศ คุณภาพดีทั้งคู่ แต่ไม่สัมพันธ์ลัคนา ช่วงดาวพฤหัส5ซึ่งเป็นตนุลักษ์หรือดาวประจำตัว ได้จรเข้าราศีกรกฎภพมรณะของคนราศีธนู คุณภาพเป็นอุด เข้มแข็งแท้ๆ แต่ภพมรณะก็ทำให้ดวงชะตาอ่อนแอ แต่ดวงชะตานี้ในพื้นดวงเดิม ภพมรณะ ยังมีดาวมฤตยูอยู่ด้วย พอดาวตนุลักษ์จรมาทับ ก็ยิ่งทำให้ดวงชะตาอ่อนแอยิ่งขึ้นไปอีก ประกอบกับดาวมฤตยูศูนย์จรอยู่ราศีมีน ตรีโกณกับดาวอังคาร3เดิม และอังคาร3จรก็เข้าราศีกัน เล็งดาวมฤตยูจรดวงชะตาจึงอ่อนแอซ้ำซ้อน เพราะดาวอังคารคือดาวแห่งสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงนั้นดาวเสาร์7และราหู8จรอยู่ราศีตุล โยกหลังลัคนาให้โทษอยู่ด้วย วันที่ 4 กรกฎาคม 2557 ก็เสียชีวิตกระทันหัน เพียงแค่ 4 วันหลังจากดาวราหู8ย้ายออกจากราศีตุล สุขภาพดีแท้ๆตรวจสุขภาพเป็นประจำ มีโรคความดันโลหิตสูงเพียงอย่างเดียว ตอนบ่ายวันเกิดเหตุแค่ปวดไม่วิงเวียน คิดว่าไม่เป็นอะไรมาก กินยาลมแล้วก็นอนพักผ่อน ยังบอกทุกคนว่าเดี๋ยวดีขึ้นแล้วจะไปตลาด แล้วก็ไม่ตื่นอีกเลยคนไปปลุกจึงรู้ ปรากฏว่าหัวใจวายกระทันหัน โดยไม่เคยมีเขามาก่อนเลย เป็นกรณีศึกษาจากชีวิตจริง ที่น่าสนใจมากๆกรณีหนึ่ง โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ